คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะจ๊ะวันนี้มาพบกับซ้อยกซดนะคะ วันนี้จะพามาเล่น Lucky Neko กับทุนหกร้อยยี่สิบเอ็ดบาท ไม่รู้จะปังหรือเปล่านะคะ ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ เรามาเริ่มกันที่ bet น้อยๆกันดีกว่า bet สองบาทเนาะอารมณ์จออารมณ์ใจ ไม่รู้วันนี้พี่แมวจะใจดีกับเราหรือเปล่า หรือจะเป็นแมวเป้าเก้าชีวิต แมวนี่คือ เล่นแมวไม่แตกหลายวันแล้วเนาะ ชักจะเบื่อแมวเลยดิ แดกฉ่ำเลยแมวนี่ Lucky Neko วันนี้เนโกะจะใจดีกับเราหรือเปล่านะ เราจะได้กำไรหรือว่าเราจะได้กำหมัด <laughs> ฝากพี่ๆนะคะ กดติดตามไปด้วยนะคะ กดสับตะไคร้ด้วย แล้วก็กดกระดงกระดิ่งนะ มีไลฟ์สดด้วยนะคะที่เพจซ้อยกซดนะจ๊ะตอนสองทุ่ม สองทุ่มสองใจ อ่าห้าห้าแล้วขำใส่กูไปหนึ่งแมตช์ ห้าเหลือห้าห้าห้าแล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขึ้นไปสี่แล้วกัน อารมณ์จออารมณ์แจ๊เนาะ เนโกในใจ อยู่ค่าย pg สล็อตนะจ๊ะพี่พี่สล็อต pg ของเรานั่นเองเด้อ ยังไงสิ ใครอยากลองตามนะคะ ก็ตามได้นะจ๊ะพี่พี่เลื่อนลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ เลื่อนลงมาใต้คลิปจิ้มคำว่าตามซ้อต้าได้เลยเนาะ ใครเล่นแตกก็มาขิงกันบ้างดิ แต่ตอนนี้ฉันยังไม่แตกเลย ยังไม่มีอภินิหารอะไรใดๆเลย แย่ละ เออแต่ว่าไหลนอกอยู่ แต่ไหลนอกห้าบาทอะ <laughs> หัวดอนี่เค็มมาก โอ้ย ว้าว ว้าว แมตช์นี้หนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทมาจ้า Lucky Neko เนโกในใจได้ทุนคืนอยู่ดิ ขึ้น bet แปดละ แปดตรวจละ ไปแปดตรวจก่อน ปึ้ง เนโกในใจวันนี้จะมีอภินิหารอะไรใดๆแสดงออกมาหรือเปล่า ต้องรอดูตอนจบนะจ๊ะ รอดูตอนจบ ว้าว ยังไงสิ ฉันหันไปดูข่าวสารแบบเดียวเงยขึ้นมา ห้าร้อยหกสิบสามบาทมาจ้าเนโกในใจ เนโกอารมณ์ดีแล้วจ้า ปล่อยแตกเฉย ไหลนอกด้วยนะ ไม่ได้เข้าสเก็ตติ้วด้วยนะ ไหลนอกช่ำๆ ช่ำวาวมาก สวย โอ้ยไหลดีอยู่เด้อ ปึ้งปึ้งเลย กำไรละเด้เอาเงินมาแค่เท่าไหร่ เราทุนมาแค่หกร้อยยี่สิบเอ็ดบาทใช่ไหม ตอนนี้เราได้พันหนึ่งละ เราจะเลิกละ เพราะตอนนี้เราได้กำไรแล้วนะคะ เราไม่ได้กำหมัดวันนี้ วันนี้เราได้กำไรจ้า ใครจะตามไปตามได้นะคะพี่ๆ คลิกลิงก์ อ่า คลิก เลื่อนลงมาใต้คลิปได้เลย จิ้มคำว่าตามซ้อต้าเนาะ ปึ้งปึ้ง ขึ้นเบ็ดไปหน่อยละกัน เผื่อมีอภินิหาร เนโก้ไหลนอกดีนะวันนี้ ไม่แย่ดิ ปึ้ง เออ มาดิมีทรง หวานเจี๊ยบ นึกว่าวันนี้จะได้กินต้มแมวซะหน่อย แมวผัดพริกเกลือ แต่ว่าไม่ละ วันนี้พี่แมวทำดีเลย สวย ปึ้ง ปึ้งปึ้งไปเลย มา อีกสักสามสิบหมุน ฉันจะไปละ เผื่อได้เพิ่ม เผื่อจะมีอภินิหารอะไรใดๆเกิดขึ้นนี้ อ้าวแย่ละ ลงเบ็ดดีกว่า เบ็ดหกไหมล่ะ เดี๋ยวเบ็ดเจ็ดหยับดี เบ็ดไหนที่แบบมันเงียบแล้วนะคะ พี่ๆเปลี่ยนเบ็ดเด้ อย่าเล่นเบ็ดเดิมๆนะ แดกช่ำ ถึงหนึ่งพันไม่มาฉันไปแล้ว สวย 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 โอเค พอแล้วกำไรเล็กน้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้นะ ใครได้แล้วต้องรีบถอดนะจ๊ะพี่ๆ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องไปแล้วนะจ๊ะ มาเจอกันคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรติดตามชมนะคะพี่ๆ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจ้า บ๊ายบาย